สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปหาของอร่อยทานกันอีกแล้วนะคะ ไปตามล่าหาของกินมื้อเที่ยงกันนะคะ ว่าวันนี้กินอะไรกันหรือเปล่า ได้เมนูอะไรแปลกๆมาให้ชมกันหรือเปล่านะคะ จากที่ดูกันแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นบะหมี่ห่อด้วยหมูนะคะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลย และร้านเขาจะอยู่ที่ไหนกันนะคะ และนี่นะคะก็มาถึงหน้าร้านของเขาแล้วนะคะ ก็ชื่อว่า ก๋วยเตี๋ยวดูดไข่นะคะ นี่ก็คือเป็นรายการเมนูอาหารของเขา แล้วก็มีไข่มาเป็นตะกร้าแบบนี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังสั่งเมนู ก๋วยเตี๋ยว ห่อด้วยหมูนะคะ ดูว่าเขาทำยังไง เมื่อกี้เขากำลัง ละเมียดเอาหมูทำอยู่ในถ้วยนะคะ แล้วก็ลวกเส้นเข้าไป เสร็จแล้วก็ตะล่อมตะล่อมหมูให้หุ้มบะหมี่นะคะ แล้วเดี๋ยวคงจะเอาไปลวกอีกจนมันสุกนะคะ แล้วเดี๋ยวก็คงทำน้ำราด และจานแรกของเรานะคะ เป็นบะหมี่ ยำแห้งนะคะ ก็จะมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นจานแบนๆ พร้อมกับไข่ลวกนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นแบบ ยำแห้งเนาะ และเส้นของเขานะคะ จะเป็นเส้นสีม่วงนะคะ เพื่อนๆ แบบนี้ นุ่มๆหนึบๆนะคะ ถ้าหากว่าใครกำลัง หาร้านทานฟิลประมาณนี้นะคะ ก็ตามมาทานได้ที่บางแสนนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกอีกทีว่าอยู่ตรงไหนนะคะ แต่ เราก็วนเวียนหาของกินแถววันบางแสนนะคะสำหรับวันนี้ และพวกถ้วยเครื่องปรุงของเขามาด้วยธีมของขวดนมแบบนี้ น่ารักตะมุตะมิมากๆเลย และจาน signature ของทางร้านเขาก็มาแล้วที่เราไปถ่ายหน้าร้านเมื่อกี้นะคะ ก็มาเป็นลูกแบบนี้เลยนะคะ ห่อด้วยหมูเด้งลูกโตๆเลย แต่ข้างในจะเป็นอะไรไปดูกันนะคะ และก็มีไข่ยางมะตูม อยู่หนึ่งหนึ่งหน่วย <laughs> หนึ่งลูกนะคะ และพร้อมกับน้ำยำต้มยำนะคะ มีกรอบทอดกรอบเลยนะคะ นี่ขอบีบมะนาวนิดนึงนะคะ เราไม่เคยทาน เราก็อยากจะลอง ว่ามันรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบรสจัดจ้านก็สามารถจะ ปรุงเครื่องปรุงเพิ่มเข้าไปได้นะคะ ไม่ว่าจะพริกเอย น้ำปลาเอยน้ำส้มเอยนะคะ แต่เราเจอน้ำมะนาวไปแล้วคือแซ่บแล้วนะคะ และก็เติมพริกไปอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้จะทำพิธีการก็คือ ผ่า ลูกกลมๆนี้แล้วนะคะ หมูเด้งเหนียวเลยนะคะ แล้วก็ผ่าเข้าไป นี่มีเส้นสีม่วงนะคะ เขาเป็นเส้นเล็กสีม่วง ไม่รู้ว่าสีอัญชันหรือสีอะไรนะคะ ก็ผ่าเขาก็จะม้วนๆอยู่แบบนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย คือปกติเรากินเนาะ ก็จะมีเส้นอยู่ข้างนอก แล้วก็ลูกชิ้นหมูเด้งอะไรก็ว่าไป แต่อันนี้คือเขาก็เอาหมูเด้งมาห่อเส้นที่ลวกสุกแล้วนะคะ เราต้องการความเจ้มจนนะคะ เอาน้ำเข้าไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือหน้าตาของบะหมี่ หมู หุ้มเส้นนะคะเพื่อนๆ และนี่เราก็ทำการปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เติมน้ำพริกป่นเข้าไป เพิ่มความนัวและแซ่บอีกนิดนึงนะคะ เรายังแซ่บไม่พอ เราสายเผ็ดนะคะ แต่ก็เผ็ดไม่มาก เอาเท่าที่เราทานอร่อยนะคะเพื่อนๆ และตอนนี้ก็ กำลังพยายามตักไข่ นี้วางไว้ แต่ไม่เป็นสำเร็จนะคะ ตกไปอีกแล้ว แล้วมันก็กลิ้งตกนะคะเพื่อนๆ และในที่สุดมันก็ แตกครับพี่น้อง นี่เยิ้มๆเลย นี่ ไข่ลวกของแท้นะคะ ถ้าหากว่าใครชอบกินแบบนี้ ก็จัดไปเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะได้ไข่แบบสุก ก็บอกทางร้านเขาได้ บอกว่าขอสุกหน่อย ไม่กินดิบ เมื่อกินบะหมี่เมื่อกี้ไปแล้ว มีร้านข้างๆนะคะ เขาเป็นขนมเบื้องนะคะ เห็นแล้วอยากกิน เริ่มต้นที่ห้าบาท แล้วก็มีอะไรนะ เขาเรียกว่าขนมโตเกียวด้วย แต่วันนี้เราจะสั่งขนมเบื้องนะคะ ก็เลยจัดไป ชิ้นห้าบาทสองชิ้น แล้วก็ชิ้นสิบบาทสองชิ้น และอีกเซตหนึ่งก็คือชิ้นสิบบาทสี่ชิ้นนะคะ หน้าตาจะเป็นยังไง ก็มาชมกันนะคะ ตอนนี้กำลังละเมียดทำอยู่หน้าเตากันเลยร้อนๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะแบบแป้งบางๆ แล้วก็มีครีมน้ำตาลขาวๆวางไว้ และมีหน้าคือฝอยทองนะคะ อันนี้ฝอยทอง และมีอีกหน้าหนึ่งคือไส้เค็มนะคะ แล้วก็ใส่มะพร้าวสดไปด้วย สามารถสั่งได้ หรือใครจะไม่ใส่มะพร้าว ไม่ใส่มะพร้าวก็ได้ จะใส่แค่ฝอยทอง ไส้หวานอย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือใครอยากจะกินแต่แค่ว่า ใส่มะพร้าวกับครีมก็พอ ไม่เอาไส้เค็มหรือไส้หวานทั้งสิ้นก็สั่งได้เหมือนกันนะคะ ก็สามารถสั่งที่หน้าร้านได้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะสั่ง หวานหนึ่ง เอ้ย หวานสองสิ แล้วก็เค็มสองนะคะ แล้วก็ใส่มะพร้าวไปด้วย นี่ อันนี้ชิ้นละสิบบาทนะคะ เพราะว่าท็อปปิ้งเยอะนะคะ ท็อปปิ้งสามอย่าง หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวรอให้แป้งสุกอีกนิดนึง เขาก็จะพับแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ จนมาถึงสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะ สองร้านนี้นะคะ ก็อยู่ใกล้กันเลยนะคะ ถ้าหากว่ามาทางบางแสน มาตรงสี่แยกแกเล็กซี่นะคะ เลี้ยวลงหาดบางแสนนะคะ ก็ให้สังเกตทาง ฝั่งซ้ายมือไว้นะคะ ขับเลยแยกลังเลมานะคะ ก็จะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวดูดไข่นะคะ กับขนมเบื้องอยู่ทางฝั่งซ้ายมือ เลยแยก ลังเลมานิดนึงนะคะเพื่อนๆ ก็สามารถตามมาทานกันได้ถ้าหากว่าใครชอบ feel นี้ ก็หรือกำลังหาร้าน อร่อยๆทานนะคะ ก็แวะมาชิมมาลองกันได้นะคะ ขนมเบื้องแป้งบางมากๆเลยนะคะเพื่อนๆกรอบกรุบ แล้วก็ครีมขาวๆคือนุ่มละมุนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็แวะมาทานกันได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุงหนิง KJ Channel ไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปว่าหนิงจะพาไปกินอะไรเที่ยวที่ไหนนะคะ บ๊ายบายจ้า